โฉมหน้าเพื่อนซี้ต่างค่ายตั๊กแตน ชลดาสนิทตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการ เมื่อสองเพื่อนซี้ต่างค่ายตั๊กแตน ชลดาแอนหญิงทิติการวันนี้ได้มาเปิดใจในรายการ Club Friday Show กับทุกเรื่องราวในชีวิตจุดเริ่มต้นความเป็นเพื่อนรักต่างค่าย เพื่อนหญิงพลังหญิง แม้คนหนึ่งแผลสด ส่วนอีกคนช้ำเลือดช้ำหนองในเรื่องความรักแค่ไหน แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยทิ้งกัน ถามว่ามาสนิทกันได้อย่างไร ตั๊กแตนเล่าว่าจริงๆเราสนิทกันก่อนที่เราจะเข้าวงการทั้งคู่ รู้จักกันมาก่อน รู้จักตอนที่เราประกวดร้องเพลงแล้วก็ไปเจอกัน เพื่อนหญิงพลังหญิงคุยเรื่องความรักกันไหม หญิง มันเป็นเรื่องที่บางทีแผลสด ตั๊กแตน อันนี้ยังดีแผลสดใช่ไหม แค่นี้แผลช้ำเลือดช้ำหนองหญิงเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของแตน เราไม่เคยทำเรื่องหนักอกหนักใจให้กัน แล้วก็แตนเชื่อว่าหญิงกับแตนไม่จำเป็นต้องมีคำมั่นสัญญาอะไรหรอก แตนเชื่อว่าเราสองคนจะเป็นเพื่อนตายกันไปตลอดชีวิต หญิง เราไม่พูดเยอะรักแก